อาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม 2566 เช้านี้วิ่ง 10 กิโลนะครับ เวลาก็ 48 49 นาทีกว่าๆ เหมือนตั้งใจวิ่งแล้วก็จับเวลานะครับ แต่มันเหมือนความเร็วไม่ได้นะครับ อันเนื่องมาจากเมื่อปลายเดือนที่แล้ว กลางๆเดือนที่แล้วนะครับ ฝนตกตลอดก็เลยทำให้การซ้อมวิ่งไม่เป็นไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนักนะครับ พอวันนี้นะครับท้องฟ้าสดใส เหมือนจะหนาวๆด้วยซ้ำตอนเช้านะครับ แต่ท้องฟ้าก็ยังครึ้มนิดๆมีเมฆหน่อยๆพอมาลองจับความเร็วดู เหมือนความเร็วไม่ได้นะครับ เป้าหมายก็คือ ขอเห็นเลข 40 นะครับ เมื่อปี 2 ปีที่แล้วโน่น แต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ไปไปมามา 50 ก็ยังจะหนีไม่พ้นนะครับ โอเคครับ เดือนนี้มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย